โอ้วันนี้ซื้อหมูสะเต๊ะมานะนาย รู้จักไหมหมูสะเต๊ะ เดี๋ยวเรามาแกะกินกันดีกว่า ก็เอาของมาวางแยกกัน อันนี้จะเป็น น้ำจิ้ม มีแตงกวาพริกหัวหอม แล้วก็น้ำจิ้มหวาน ใส่รวมๆกันไปเลย อันนี้มันคือต้องแยกถุงนะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไป มันก็จะมีความหวานของมัน เราก็เตรียมหมูมาใส่จานไว้ ตามด้วยน้ำจิ้มหมูเตะนะครับ อันนี้จะเป็นถั่วเยอะๆ ไม่รู้สูตรเขาทำยังไงกันบ้าง พร้อมกิน แตงกวาสักหน่อย ไม่รู้ว่าจิ้มถูกหรือไม่หรือเปล่านะ อาจจะต้องชุบอันนี้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็มาอันนี้ อร่อยมาก หมูสะเต๊ะนะครับ อันนี้จะแบบน้ำจิ้มหวาน